สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ อันนี้มาอัปเดต น้ำนะครับน้ำในป่าเขา น้ำในนาพี่น้องเอ้ยเขากำลังงาม เขากำลังสิ เป็นเหล็กใน กำลังสีม่านพี่น้อง บ่เหลือดอกครับ นี่นะครับบ่เหลือดอก นะครับจะไปเฮ็ดบาป ประชาชนเฮ็ดบาปมนุษย์ นะครับอ๋อกับบ่แม่นอยู่หม่องหนึงหม่องเดียวเนาะพี่น้องเนาะกระถ่วมอยู่กูหม่องกูบอนผมก็จมไปซะละพี่น้องเอ้ย นะครับบ่มีหน้าที่จมเนาะครับนี่ครับวิถีอีสานครับผม วิถีอีสาน หาอยากหากินนะครับเพิ่นเอิ้นว่า เสือนอนกินผาดังแหล่หรือว่ากุ้งไส้พี่น้อง กุ้งไส้ไส้นะครับหยิบต่อกัน เป็นตวงเป็นตวงนะครับมี ปากมีง่านะครับซ้ายขวาพี่น้อง ใส่กุ้งนะครับ ใส่กุ้งใส่ซิว บ่มีแนวเห็ดช่วงนี้ครับไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ นะครับผม นี่มันครับผมนี่ ผมสิให้พี่น้องบู๊นี่ครับนี่นะครับ นี่เนาะครับนี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ ให้พี่น้องมึงกับให้ FC มึงอะไรกันครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับลักษณะนะครับเนาะนี่ครับ ลักษณะนี่ครับเป็นนะครับเป็นง่านี่ครับ ฝั่งซ้ายกะเข่าพี่น้องฝั่งขวากะเข่าเด้ครับผม เพื่อเอิ้นว่าเอิ้นง่ายๆคือนะครับ ผาดังแหล่ครับไส้นะครับตรงกุ้งไส้กุ้งก็ว่าได้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไส้กุ้งหรือว่าตรงไส้กุ้งทุกหมายก็เอิ้นว่าไปใส่ไส้กุ้งนี่นะครับผาดังแหล่เลยพี่น้อง วิถีอีสาน นะครับหรือว่าเสือนอนกินก็เอิ้น นะครับช่วงนี้ว่ามีแนวไป นะครับรอครับรอพี่น้องรอครับ รออย่างเดียวครับพี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้ รอแต่เมือง นะครับน้ำที่ท่วมบ้าน นะครับถ้าว่าน้ำสูงขึ้นอีกประมาณ 20 เซนติเมตรพี่น้องเมื่อเช้าผมว่า30เนาะ บัดนี้ครับ20 เซนติเมตร นี่ครับนี่ก็ทางกับหมู่บ้านผมครับ ประมาณ20 เซนติเมตรน้ำก็จะ เข้าไปหอดตีนบ้าน ภาษาลาวภาษาอีสานเอิ้นว่าตีนบ้านพี่น้องภาษา กลางกันว่า จด เขตหมู่บ้าน นะครับน้ำจะรดจด เขตหมู่บ้านหมายความว่าเขตหมู่บ้าน จดเฮียนจดซ่านพี่น้องนะครับบ้านเรือน พี่น้องประชาชนในเขต บ้านโนนพยอมนะครับหมู่8ศรีสว่างพลทราย101นะครับ นี่นะครับคุณตาเพิ่นมา ใส่กุ้งพี่น้องวิถีอีสานหาอยากหากิน นะครับพอได้อยากได้กินเพิ่นว่า พอได้อยากได้กิน เฮ็ดจั่งใดล่ะครับช่วงนี้ ไปใส่มาใส่กับบ่ได้พี่น้อง อีกบ่โดนเนาะครับอีกผมก็คิดว่าน่าจะประมาณครับน่าจะประมาณวันพรุ่งนี้พี่น้องครับวันพรุ่งนี้นะครับผม อาจบ่จะว่าเป็นรถเล็ก หรือว่ารถใหญ่ รถมอเตอร์ไซค์พี่น้องจักรยานนะครับอาจจะ สัญจรนะครับเส้นทางระหว่างโนนพยอมบ้านเพื่อโพดบ่ได้พี่น้อง นี่นะครับผมแล้วครับผมนี่นะครับเขาพี่น้องเอ้ยเขากำลังงาม เขากำลังงามเขากำลัง ที่เป็นเหล็กในพี่น้องเห็นป่ะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ เรื่องที่เป็นเหล็กในนะครับพื้นที่ในน้ำท่วมนี่ผมว่า บ่ต่ำกว่า 1,000 ไร่นะครับผมหมายก็ว่าในเขตบริเวณบ้านโนนพยอมหมู่8นะครับไม่ต่ำกว่า 1,000 ไร่พี่น้องพูดพี่น้องยาวไปเป็นประมาณจาก3 กิโลไปแล้วครับพี่น้องอ่ะ นี่นะครับ ยาว3 กิโลกว้างกิโลหนึ่งก็สิบ่หลายก็พันไร่ผมว่าพี่น้อง <laughs> นะครับ พี่น้องกำลังใส่หม้องครับผม นี่นะครับ ใส่กุ้งพี่น้องใส่กุ้งเสือนอนกินนะครับยิบผาดาง นะครับใส่ไม้เนาะกับ บ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ ใส่งายยามงายพี่น้อง ยาวประมาณเพราะว่าหน้า ยาวประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า60 เมตรพี่น้องพูนครับ นะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า60 เมตรนะครับผม นี่นะครับ ไม่ต่ำกว่า60 เมตรนะครับไส้กุ้งใส่ไส้กุ้งพี่น้องวิถีอีสาน นะครับวิถีอีสาน นี่นะครับให้พี่น้องเมืองเนาะครับ <coughs> ที่มองเห็นนี่คือ <coughs> น้ำแจ้งน้ำฝนพี่น้องครับ คือน้ำฝนน้ำนี่แหละครับน้ำฝนน้ำปลานี่แหละนะครับ ข้าวนะครับข้าวนี่ข้าวสูงประมาณครับพี่น้องประมาณไม่ต่ำกว่า1 เมตรนะครับ เกือบจะมิดปลายเข่าพี่น้องนะครับที่มองเห็นเลี้ยวเห็นนั่นคือนะครับเขตหมู่บ้านผมนะครับห่างจากนี้ไปที่มองเห็นครับประมาณครับพี่น้องประมาณ ผมว่าน่าจะไม่เกิน300 เมตรนะครับพี่น้องนี่นะครับ จากจุดที่ผมยืนไปหาบ้านนะครับ300 เมตรในขณะนี้นะครับน้ำรอบๆหมู่บ้านผมนะครับแล้ว นะครับแล้วทั้งสี่ด้านพี่น้อง นะครับฝั่งขวานะครับทั้งหน้าทั้งซ้ายพี่น้องน้ำรอบไปแล้วนะครับถ้าว่าบ่มีปลาเขาไม่มีต้นข้าวเนาะครับนางก็จะขาวนี่แหละครับผมนี่นะครับเบิ้งเลยครับผมนางก็จะขาวนะครับ ปลากับพ่อมีดอกพี่น้องเนาะบ่อนปะเปียบปะเปียบอยู่ นะครับผม นี่แหละครับผมเป็นตา ตกใจว่าพี่น้อง นี่นะครับ นี่แหละครับบ้านผมนะครับ ผมคิดว่าหน้านะครับน้ำก็อีกประมาณ 20 เซนพี่น้อง เต็มที่30น้ำกระสี เป็นทะเลครับผมจะเป็นทะเลเป็นทะเลสาบ นะครับเมื่อวานผมก็อยู่ในเกาะ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับผม ต้องเฝ้าระวังเนาะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางอบต.เพิ่นเนาะกับบ่ว่าที่เป็นนายกนะครับท่านกำนันท่านนะครับสอบต.เนาะกับหลายหมู่บ้านก็มาให้กำลังใจอยู่มาถามข่าวพี่น้องมันก็ย่อมอยู่ในฐานะที่ว่าหมู่บ้านอยู่ติดกับลำน้ำเสียวนะครับผมนี่แหละครับวิถีอีสานมาใส่ดังแหล่มาใส่ม่วงบ่ตา
เออมาใส่มอง
นี่มาใส่ม่วง
หาอยากหากิน
อันมือเศร้าได้บ่มือเศร้านี่ตา
เออ
นี่ครับ
เฮ็ดหยัง
คุณตาสังมาหาอยากหากินพี่น้องวิถีอีสานนี่แหละครับ นะครับบ่อยู่ซื่อๆครับตราบใดที่ย่างยางได้หายใจได้พี่น้องเพิ่นว่าหายใจได้ย่างได้เฮ็ดไปจนฮอดมื้อสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายมื้อใดครับพี่น้องสุดท้ายเพิ่นว่ามื้อต่ำๆพุ่นล่ะเพิ่นว่านี่แหละครับบรรยากาศนะครับน้ำกำลัง
น้ำกำลังขึ้น
เขาในป่าเขากำลังยืดพี่น้องเป็นจะเหลียใจครับผม
เขากำลังงาม
นะครับเขาในสีสว่างพ้นไส้พี่น้องงามอีหลีครับผม
เขากำลังงามขาวจุนพูนอยู่
ครับงามแห้งครับมื้ออื่นคาดว่าน่าจะขาวจุนพุนพี่น้องนี่แหละครับ บรรยากาศให้ FC ให้พี่น้องมึงครับนี่นะครับหมู่บ้านผมพี่น้องน้ำรอบพี่น้องผมว่าท่วมจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับน้ำน่าจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับผมเพราะว่าจุดนี้กับหมู่บ้านผมว่าสูสีกันพี่น้องสูสีออกแดงมันว่าเนาะครับนี่นะครับ
ไปจอดพูละสร้างรถเพิ่น
บรรยากาศ จะบอกดูจะบอกนี่นะครับบรรยากาศนี่ครับนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเสือนอนกินนะครับผ่าด่างแหล่ไส้กุ้งพี่น้องอันเดียวกันกับเอิญเนาะครับเฮ็ดว่ายากครับแต่ว่าผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับผม
แมงดา
อาศัยเมื่อนี้โยมเมื่อ
ผู้ใดอยู่หันผู้สองขั้น
นี่นะครับนี่นะครับ เป็นตรงใส่แมงดาโอ้นี่ครับแมงดา
เอาไหม
เอามาใส่นี่
มันอยู่ในนี่แหละ
โหโอ้ครับโอ้นี่นะครับคือนี่ครับ
เขาเอาบ่เบิดมื้อเช้า
นี่คือมะแรงดาพี่น้องแมงดาเนาะครับแมงดานี่มีอะไรประเภทพี่น้องเหรอแมงดาตัวผู้ตัวเมียเนาะครับตัวผู้ตัวน้อยๆตัวเมียตัวใหญ่ๆพี่น้องช่วงนี้นะครับบ่ไข่หอมนี่ครับมะแรงดาแมงดาพี่น้องแมงดาเนาะครับแมงดานี่นะครับแมงดา
แมงดาหากินน้ำ
เนี่ยพี่น้องว่าแมงดาหากินน้ำสองมานะนี่นะครับแมงดาพี่น้องแมงดาครับแมงดามะแรงแมงดาพี่น้องนี่นะครับผมนี่นะครับแมงดาเนาะครับ อันนี้คือตัวเมียพี่น้องตัวเมียนี่ครับบ่หอมนะครับแต่ว่าก็กินได้อยู่นะครับเนาะนี่นะครับแมงดาเพิ่นว่าแจ่วแมงดาป่นแมงดาน้ำพริกแมงดานะครับเพิ่นว่าหัวแมงดาพี่น้องตั้งแต่ขนาดต้นแมงดายังมีเลยครับต้นไม้นะครับต้นแมงดาเพิ่นว่าต้นแมงดาต้นบีงัวนะครับว่ากันไปเนาะครับ วิถีอีสานหาอยากหากินนะครับช่วงนี้ช่วงน้ำจะท่วมบ้านเพราะว่าน้ำสิท่วมฟ้าปลาจิเลียนกินดาวครับไปว่าเนาะอีกบ่โดนเพราะว่าน่าจะอีกไม่เกิน จะไม่เกิน10 ชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงน้ำก็จะท่วมของผมอยู่นี่แหละครับผม น้ำก็ที่ขาวภาพนะครับน้ำก็ที่เป็นน้ำแกงเป็นทะเล นะครับ จมหลายพี่น้องทุกคนจม ผู้ลางคนบอกเสือครับพี่น้องผู้ลางคนมีหน้าแปลงเดียวอยู่เลาะล่ำน้ำเสียวพี่น้องให้เขางามงามนะครับแต่ว่าอยู่ในก็เห็นแต่ ศพหมอกอกแม่แก้ก นะครับ เห็นแต่ปลายเขาหมอกอกแม่แก้ก ภาษาบ้านภาษาอีสานว่าเห็นแต่ศพปลาลดพี่น้อง นี่ก็พอหมอกอกแม่แก้ก อีกบ่เกิน10 ชั่วโมงผมว่าก็สิเศร้าพอพี่น้องเนาะ กับเหตุใจไหนกับไปทางนะครับ เรื่องธรรมชาติไม่ยังให้เกิดมันก็เกิดพี่น้องถ้าหามบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่นะครับเรื่องบางเรื่องก็ห้ามบ่ได้ครับเรื่องบางเรื่องก็ห้ามได้นะครับผม เพิ่นว่าน้ำท่วมเขาเห็นตะไบวี่น้ำท่วมลงสีขี้เกียจผู้อ่างลางเพิ่นว่า ปลาหนองเพิ่นว่าเนาะ ครับนะครับน้ำท่วมลงสีเห็นแต่ขี้เกียจผู้อ่างลางพี่น้อง สุภาษิตเพิ่นว่านะครับเพิ่นว่า <laughs> นะครับแต่ว่ากะนี้บ่วิสุภาษิตได้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสุภาษิตเพิ่นว่าเนาะก็เว้าสู่กันฟัง นะครับบ่ได้บ่จกลามกจกกระเป็ดอีหยังพี่น้อง โบราณเพิ่นว่า คือเพิ่นว่าเนาะระวังน้องงัวกับน้องเมียเสียวอันใดเพิ่นว่า จังป๋าสังก็สิว่าเอาน้องเมียเด้
น้องเมียแหละ
นานว่าต้องกับผมนี่ครับนี่คือคำโบราณพี่น้อง
ยังบ่ได้ต้ม
นะครับบ่ได้เป็นคำที่สกปรกครับเป็นคำบ่นัวหัวมวนกันแอบแฝงไปด้วย นะครับความสนุกเฮฮา นะครับ
เอาน้องเมียนี่
เอานะครับอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเนาะครับกับ ภาวนาว่าให้น้ำลดอยู่ใสอยู่ไกลอยู่ไกลครับพี่น้องอยู่ทั้งกรุงเทพโคราชขอนแก่นเนาะครับเล่นบ้านนะครับ สารคามร้อยเอ็ด นะครับยโสธรพี่น้องอำนาจเจริญอุบลแห่งหนักพี่น้องอยู่นี่ครับอุบลน้ำท่วมนะครับ อุบลราชธานีพี่น้อง วารินนะครับน้ำท่วม
บ้านม่วงพระโคนนี่ครับไปเบิ่งเสียง
ครับ นะครับน้ำท่วมเห็นแต่หลังคาพี่น้องในจังหวัดร้อยเอ็ดในอำเภอบ้านทรายพี่น้องในขณะนี้เนาะครับ FC นี่ครับนี่ครับ FC ผมนะครับอำเภอบ้านทรายนะครับตำบลสามขาตำบลท่าหาดยาวนะครับได้ขณะนี้พี่น้อง น้ำกลืนไปแล้วพี่น้องกลืนไปแล้ว ผมว่าถ่วมไปแล้วประมาณ 70%นะครับผมเป็นเมืองมาบ้านถ่วมถนนถ่วมไฮหน้าพี่น้อง นะครับถ่วมถนนแบบนี้ แล้วก็ไฮหน้าพี่น้องนะครับในตำบลสามขาท่าหาดยาวพี่น้องพูดละครับมาแต่ยังค่ำพูดละ ถ่วมไปหมดพี่น้องเลย นะครับถ่วมไปหมดเอ้า บางคนกระจมเนาะเพิ่นสิให้ค่าน้ำท่วมบ่พระนาบดาพี่น้อง เพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่นะครับแต่อื่นยังเฮ็ดได้นะครับอายุดีไม่แห้งครับฝากขอบคุณนะครับแต่ที่ผมมีประโยชน์ช่วย กดแชร์กด Subscribe พี่น้องกดติดตามผมน้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ถ่ายคลิปตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ